อาร์ เอส Mall เพื่อนแท้ดูแลคุณ
สมัคร อาร์ เอส Mall Plus รับทันที สองร้อยห้าสิบ point แลกเป็นส่วนลด ห้าสิบ บาท โทร อาร์ เอส Mall หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อยากได้ที่มันพกพาสะดวกค่ะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เวลาเราไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเราได้พกพาไปสะดวกค่ะ
อยากได้ผลิตภัณฑ์ที่ว่ามันทานง่ายๆอ่ะที่ทานง่ายๆ โดยที่ว่าไม่ต้องไปหาชงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อยากกินแล้วให้หายเร็วๆ ให้หายปวดเข่าปวดหลังได้ทำงานได้
อยากให้กินแบบกินแล้วหายเลยไม่กลับมาเป็นอีกนะครับสงสารพ่อ
อยากได้ราคาที่มันไม่แพงเพราะต้องซื้อกินทุกวันน่ะแต่ถ้าซื้อกินแล้วหายเลยแพงไม่ว่าค่ะ
เลิกกังวล เลิกทรมาน เลิกคิดไปเลย กับภาวะข้อเสื่อมเรื้อรังที่เป็นอยู่ เพราะเราคิดให้หมดแล้ว เพื่อกระดูกและข้อที่แข็งแรงของคนไทย จากตำราอายุรเวทอินเดียที่มีประวัติการใช้น้ำมันงาดำมากกว่า หนึ่งพัน ปี เพื่อใช้รักษาภาวะข้อเสื่อม เราจึงพัฒนาต่อยอดความรู้ เกิดเป็นสูตรน้ำมันสกัดเย็นเข้มข้น ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของภาวะข้อเสื่อม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำผสมน้ำมันงาขี้ม้อนตราไวตาเนเจอร์พลัสราคาปกติ หนึ่ง กระปุก เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษสุด เฉพาะลูกค้า อาร์ เอส Mall เท่านั้นที่โทรเข้ามาสั่งซื้อ สอง กระปุก เราแถมให้ทันทีไปเลยอีก หนึ่ง กระปุก รวมเป็น สาม กระปุก มูลค่า สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่คุณยังจ่ายในราคาเพียงกระปุกเดียว เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นด่วนจำนวนจำกัดเฉพาะคนที่โทรเข้ามาทันใน หนึ่ง ชั่วโมงนี้เท่านั้นสั่งซื้อสินค้าและสอบถามเพิ่มเติมโทร อาร์ เอส Mall หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง ไลน์ ไอ ดี ที่ แอท อาร์ เอส Mall Facebook อาร์ เอส Mall Official หรือช็อปผ่านแอปพลิเคชัน อาร์ เอส Mall ช็อปทันทีส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทาง สวัสดีครับทุกๆท่านครับแหมได้ฟังเหมือนทีมไหมครับ หลายคนเนี่ยนะครับก็อยากจะได้ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับเพื่อมาดูแลสุขภาพตัวเองโดยเฉพาะในเรื่องของข้อเสื่อมต่างๆนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเพิ่มความเชื่อมั่นด้วยการมาพูดคุยกับนักวิจัย ผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านการปลูกพืชสมุนไพรรวมจนถึงนักวิจัยและนักพัฒนาผลิตภัณฑ์ของไวตาเนเจอร์พลัสกันนะครับวันนี้เดี๋ยวผมต้องลงทุนฝ่าฝนนะครับเพื่อมาหาเขาตามผมมาเลยครับ โอ้โหวันนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้เชี่ยวชาญของเราครับที่ฝ่าฝนมากับพวกเราครับผมเพื่อที่จะมาให้ข้อมูลดีๆกับพวกเราในวันนี้สวัสดีพ่อชัยครับ
สวัสดีครับ
และวันนี้ครับแน่นอนว่าความรู้จะอัดแน่นเต็มๆนะครับเพราะว่าคุณพ่อชัยเนี่ยนะครับเป็นทั้งวิทยากรนะครับเป็นทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกพืชสมุนไพร และด้านงาดำโดยเฉพาะด้วยนะครับ วันนี้ก่อนอื่นเลยถามคุณพ่อชัยก่อนเลยนะครับว่าทำไมเขาถึงนิยมครับเรื่องราวของงาดำครับ
ที่เขาปลูกกันเยอะเพราะว่าหนึ่งเป็นพืชอายุสั้นนะครับ
อืม
เก็บเกี่ยวได้ไวนะครับ
ครับ
สามสี่ เดือนเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับไปทำอาหารแล้วก็เป็นอาหารเสริมบำรุงร่างกายนะแล้วก็เป็นยารักษาโรคได้ด้วยมีสารอาหารวิตามินแร่ธาตุที่มีประโยชน์จึงนิยมเอามารักษาโรคเกี่ยวกับกระดูกนะครับอย่างเช่นกระดูกพรุนกระดูกเสื่อม
อืม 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 ครับ
นะครับแล้วก็ข้อเสื่อม นะครับ
อืม
อาการอักเสบอาการปวดบวม
ครับ
ก็จะหายไป
ผมต้องทานเยอะแค่ไหนครับ
การที่เอามารักษาโรคเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนกับเอาน้ำไปดับไฟใช่ไหมถ้าน้ำน้อยก็แพ้ไฟ
อืม อ๋อครับ
อาจจะต้องทานนะเป็นกิโลสองโลสามโลนะครับ
อืม อืม สามกิโล พ่อครับมันไม่มีง่ายกว่านั้นเหรอครับ
ถ้าเราจะทำให้ง่ายนะเราก็ต้องเอามาแปรรูปคือสกัดเป็นน้ำมัน
อ๋อ ครับผม
นะครับจาก สองสาม กิโลอาจจะเหลือแค่ ห้าหก แคปซูล
ห้าหกแคปซูล
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้ครับทุกๆท่านครับเป็นโอกาสดีมากเลยนะครับ เราจะไปหานักวิจัยและนักพัฒนาผลิตภัณฑ์ของไวตาเนเจอร์พลัสกันครับ ว่าวันนี้เขาทำอย่างไรจากปริมาณหลายๆกิโลจนเหลือเพียงแค่เม็ดเดียวเท่านั้นเดี๋ยววันนี้ไปหาคำตอบกันนะครับกับทีมงานนักวิจัยกัน
ครับ ครับ
แต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณพ่อชัยมากเลยนะครับ
อืมครับ ครับ
เดี๋ยวคุณพ่อรอที่นี่แหละไม่ต้องฝ่าฝนไปกับผม เดี๋ยวผมไปที่ห้องนักวิจัยเอง
ครับ ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้ครับผมเนี่ยได้มาหาผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับ เป็นทั้งนักวิจัยและนักพัฒนานะครับของไวตาเนเจอร์พลัสครับคำถามแรกที่ผมอยากจะถามเขาครับ ว่าทำไมถึงเลือกงาดำครับ เป็นส่วนผสมหลักในการผลิตนะครับ ผลิตภัณฑ์ไวตาเนเจอร์พลัสขึ้นมาครับ พี่มดครับ เชิญเลยครับ
เราได้ค้นงานวิจัยหลายฉบับนะคะมีงานวิจัยจากอินเดียที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลย
อืม
เราค้นจนไปถึงอายุรเวชการแพทย์และสมุนไพร ซึ่งมีมากว่า สี่พัน ปีเลย
โอ้เยี่ยมยอดเลย
นะคะ เราพบว่าเขาใช้วิธีสกัดสารสกัดจากธรรมชาติเพื่อให้ได้น้ำมันที่เข้มข้น
ครับ
เพื่อตอบโจทย์ในการแก้ปัญหา
อืม
บรรเทาอาการต่างๆ แล้วเราก็พบว่าน้ำมันงาดำเนี่ยตอบโจทย์
ครับ
นะคะที่เราตั้งขึ้นทุกอย่าง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการลดอาการปวด ต้านอักเสบ บรรเทาอาการปวดบวมแดงร้อน
อืม
นะคะแล้วก็เพิ่มความหล่อลื่นให้กับข้อเข่า เวลาเราใช้ปริมาณน้ำมันงาดำเนี่ย มันจะต้องใช้ในปริมาณที่สูง
อืม
เพื่อที่ให้ได้ระดับของสารสำคัญในกระแสเลือดเนี่ยเพียงพอต่อการบรรเทาอาการเหล่านี้นะคะซึ่งในท้องตลาดเนี่ยเราจะต้องรับประทานน้ำมันงาดำในปริมาณถึง
ครับ อ๋อครับ
ห้าหก เม็ดเลย ซึ่งมันเป็นปริมาณที่สูงมาก
อืม ครับ ทำยังไงครับ จากการลดปริมาณที่เราต้องทานถึง ห้า เม็ดนะครับ ให้เหลือเพียงเม็ดเดียวครับ
เราก็ใช้วิธีสกัดเย็นนะคะ
อืม
การสกัดเย็นเนี่ยสามารถคงคุณค่าของสารสำคัญ
ครับ
ในสมุนไพรนั้นๆเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สูงที่สุด
อืม
นอกจากน้ำมันงาดำที่มีฤทธิ์ต้านอักเสบและบรรเทาการปวดบวมแดงร้อนนะคะ เรายังผสาน น้ำมันงาขี้ม้อน น้ำมันงาขี้ม้อนนะคะ มีแคลเซียมและฟอสฟอรัสนะคะซึ่งบำรุงกระดูกและข้อ
อืม
น้ำมันสาหร่ายเนี่ยมี โอเมก้า สาม แล้วก็มี ดี เอช เอ นะคะนอกจากในเรื่องของการต้านอักเสบแล้ว
อืม
ดี เอช เอ เนี่ยมีฤทธิ์ในการบำรุงระบบประสาทด้วย
อ๋อ
เวลาผสานสารสกัดทั้ง สาม ชนิดนะคะ
ครับ
ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการบรรเทาอาการภาวะข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
อืม แล้วถ้าเกิดทานเจทานมังสวิรัติอย่างเงี้ยสามารถทานได้ไหมฮะ
เรามีความใส่ใจในการผลิตมากนะคะ นอกจากเทคโนโลยีสกัดเย็นแล้วเนี่ย
ครับ
เรายังเลือกใช้ซอฟต์เจลนะคะ จากพืชก็จะสะดวกสบายสำหรับคนที่รับประทานเจหรือมังสวิรัติ
อืม ครับอืม
รวมถึงคนที่มีโรคประจำตัวอย่างโรคเบาหวานความดันหัวใจหลอดเลือดนะคะ สามารถรับประทานได้อย่างปลอดภัยค่ะ
อืม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกๆท่านครับพอได้ฟังนะครับข้อมูลจากทางทีมงานนักวิจัยและก็นักพัฒนาผลิตภัณฑ์ของ Vita Nature Plus ครับผมได้นำนะครับผลิตภัณฑ์ Vita Nature Plus ไปให้กับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของข้อเสื่อมได้ลองใช้หนึ่งเดือนครับเดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปพูดคุยกับเขาหลังจากใช้มาหนึ่งเดือนแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง
คอลลาเจนที่ผมเคยทานมาเนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ยผมทานอาการมันก็ทุเลาลงนะครับค่อยๆหายไปเรื่อยๆแต่พอทานไปสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะ มันมันมันไม่ค่อยดีขึ้นแล้วครับมันเริ่มกลับมาจะเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วพอผมเริ่มหันมาทานน้ำมันงาดำตัวเนี้ยโอ้โหผมไม่เคยเจอเลยนะตัวเนี้ยผมว่ามันหายเร็วที่สุดเลยอ่ะเราออกรอบสบายๆเลยสอนลูกศิษย์ได้ตลอดไม่ต้องห่วงเลยเรื่องจะเดินขึ้นเขาลงเขานั่งดูลายอะไรต่างๆนี่สบายมากอาการมันไม่มีไม่มีกลับมาให้เห็นนะครับ
เพื่อนแนะนำมาแค่อาทิตย์เดียวเองค่ะ ก็รู้สึกว่าเสียงก๊อบแก๊บหรือปวดหัวเข่าปวดหลังเงี้ยแบบมันหายไปค่ะ ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตแบบปกติเลยค่ะ ขับรถไปซื้อของเอง ไปเดินประตูน้ำเลือกของซื้อเสื้อผ้าเองทุกอย่างค่ะ
โอ้ว้าวมากครับ หายเร็ว อาการดีขึ้นตามลำดับนะครับ ตอนนี้ทานมา สอง เดือนแล้ว อาการปวดบวมแดงเสียงก๊อบแก๊บเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ เม็ดเล็ก ๆ เม็ดเดียวกินได้ทุกวันวันละเม็ดครับ สะดวกมาก พกพาง่ายครับ เมื่อก่อนเนี่ยต้องมานั่งชงใช่ไหมพกไปเป็นกระปุก เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยครับ สะดวกรวดเร็วครับ
อุ้ยรู้สึกว่าเออมันน่าจะเหมาะกับเราเพราะอย่างน้อยอย่างคอลลาเจนเนี่ยคือเราเนี่ยไม่สามารถกินคอลลาเจนได้ทุกวันพอวันไหนที่เรากินเจเราก็ต้องหยุดกินหยุดกินคอลลาเจนพอหยุดกินคอลลาเจนปุ๊บเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องน้ำมันงาดำสกัดเนี่ยมันคือเราสามารถกินได้ทุกวัน กินได้ตลอดอยากกินเมื่อไหร่ก็กินไม่ต้องนึกว่าวันนี้กินเจวันนี้ไม่กินมันรู้สึกเลยว่ามันเร็วขึ้นเพราะว่าเรายืนได้นานขึ้น ไม่ไม่มีอาการตึงบวมลูกค้าแซวว่าอ้าผู้หญิงยืนหนึ่งไม่นั่งแล้วเหรอคะดีใจค่ะ